ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี เพิ่นมีการจัดโครงการถนนปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจร และก็ความปลอดภัยทางถนน สวมหมวกนิรภัย 100 เปอร์เซ็นต์นะคะ เพื่อสร้างจิตสำนึกให้แก่พี่น้องประชาชนได้ปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดนั่นเองค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พันตำรวจเอกอลงกรณ์ สนุกพันธ์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดโครงการถนนปลอดภัย เสริมสร้างวินัยจราจรและก็ความปลอดภัยทางถนน สวมหมวกนิรภัย 100 เปอร์เซ็นต์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี อาสาสมัครตำรวจบ้าน นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เข้าร่วมในโครงการ โดยเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ ให้สวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่มีการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ ทั้งคนขับและกะผู้โดยสาร และกะมีความภาคภูมิใจในการปฏิบัติตามกฎและกะวินัยจราจร การขับขี่อย่างปลอดภัย ปลูกฝังการเป็นผู้ขับขี่และกะผู้ร่วมทางที่ดีในอนาคต และกะเป็นสังคมต้นแบบในการปฏิบัติตามกฎจราจร สวมหมวกนิรภัย 100 เปอร์เซ็นต์ ตลอดจนเป็นการป้องกันการสูญเสียอันเกิดจากอุบัติเหตุ ซึ่งกิจกรรมในเทื่อนี้กำหนดเส้นทางบริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ระยะทาง 270 เมตร เป็นเส้นทางสวมหมวกนิรภัย 100 เปอร์เซ็นต์นั่นเอง นอกจากนี้แล้ว รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการก็ได้ร่วมกันมอบหมวกนิรภัยให้แก่นักศึกษาที่เข้าร่วมงาน เพื่อสร้างความร่วมมือและก็ความรับผิดชอบ ด้านการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ จากผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ สู่ชุมชน หน่วยงานท้องถิ่น และกะจังหวัดอุบลราชธานีต่อไปนั่นเองค่ะ